เชิญชวนพี่น้องต่างถิ่นต่างอำเภอ ผู้ใดบ่เคยมาตลาดสดอำเภอเดชอุดม แนะนำให้มาทุกวันพุธนะครับพี่น้อง ของสด กบนา เขียดนา เห็ด โอ้ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย ปลาย้อน ปลาเนื้ออ่อน ปลาสังกะวาดนะครับ
เลือกเอา เลือกเอา
น้องงัว <laughs> น้องงัวก็มีบัดนี้
น้องงัวครับ น้องงัว
น้องงัวจักบาทพ่อเนี่ยแบบนี้
305 ครับ
น้องงัว 305 บักหุ่งจัก 5 บาท
บักหุ่งหน่วยละ 5 บาท
โอ้ ปลูกเองบ่
ปลูกเอง โคนน้ำหักมันดกโพด
โอ้โห มันดกหลาย
เออ เอาให้เลย แถมให้อีกนี่ บักหุ่งนี่ ให้พายเก้เลย
ปลาบักถั่วยาว ยาวครับ
มีมาแจกฟรีครับ มา มา
โอ้ พี่น้อง ก้อยกบ <coughs> กบน้อย เขียดน้อย แบบลอกหนังก็มีนะครับ <coughs> โอ้ กบสดๆ นะครับ กบนาสดๆ แถมผักกะแยงครับ <laughs> ซื้อแล้วไปต้มได้เลย